รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมบี้ เดอะสกาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีท้ายครัวครับอยู่กับผมบี้ เดอะสกาครับวันนี้จะมาเป็นครีเอทีฟในรายการนี้ครับผมผมมาดำเนินรายการนี้แทนพิธีกรครับผมยึดแล้วครับถ้าเป็น content creator ใช่ไหมเขาจะมีกิมมิคในการทำวิดีโอเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาแขกรับเชิญแล้วกันครับ <laughs> ไปข้างบนฮะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่ามี challenge กันหน่อยละเชิญครับเชิญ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 พี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ้าว
ค่ะ
ดีครับ
วันนี้ผมผมเปิดรายการนะครับผมผมมองว่าให้เป็นธีม
ครับ
ซุปตาซุปตา
ธีม ธีมแบบ content creator นะพี่เราจะมี
ค่ะ
challenge กันหน่อยๆ
อืม
โดย
challenge ว่า
ตอนนี้พี่พี่มดดำยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ถ้าพี่มดดำมาถึงแล้วทักใครก่อนคนนั้นต้องโดนทำโทษ
ทักใครก่อนหมายว่าเหมือนมาถึงแล้วโอ้ดีคุณโอ้หวัดดีอย่างเงี้ยคือโอ้โดน
เออโอ้สวัสดีโอ้สวัสดีอาร์ตสวัสดี
อ่า
อ๋อ
อ๋อแล้วโดนอะไรอะคะ
อ่าทำโทษโดยการ โดนวิปครีมครับ
โดนวิปครีม
วิปครีมที่หน้า <laughs> ผมบอกก่อนพิธีกรไม่รู้นะทุกคนพิธีกรไม่รู้ <laughs> ตอนนี้โอเคนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉัน
วันนี้
message หาอีมดก่อนนะ
<laughs> ไม่เอาดิไม่เตรียมดิไม่เตรียมไม่เตรียมนะฮะ
โดนเนี่ย
อย่าทักนะ
อาจจะเป็นธีมแปลกๆสำหรับรายการตีท้ายครัวนะวันนี้โอเคเป็นเชิงนี้เป็น challenge หน่อย
ไม่แต่เราก็อย่าเจอมันก่อนถ้าเจอมันก่อนก็ต้องทักเราก่อน
แล้วครับ นี่
นี่
บี้
ไอ้อารมณ์พี่อยู่ในห้องนี้ด้วยกันผมจะอยู่ด้วยถ้าทักผมผมก็โดนเดี๋ยวรอ
โอ้ถ้าโดนต้องเล่นนะ
เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าใครจะโดนทักก่อนครับผม
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี
เอาไงให้ยืนเหรอไม่ยืนดิเดี๋ยวมาดูผิดสังเกต ไอ้ตรงนี้ไหมตรงไหนดีวะนี่แหละนี่แหละเอามึงอย่าขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมานี่มาอยู่ตรงนี้
คือลุ้นตรงอีมดเนี่ยแหละ เข้าใจว่าเพราะอีมดมันไม่มีกฎตายตัวจริงๆอะ
โอ้ยตื่นเต้น
ทำอะไรกันอะ อะไร ทำอะไรกัน ทำอะไร คืออะไร หัวเราะอะไรอ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
อ๋อสวัสดีจ้าอ๋อสวัสดีจ้า
บี้โดนหัวบอกแล้วบี้ต้องโดน
เจ้าของบ้าน
สวัสดีใคร
เจ้าของบ้าน
ชื่อ
เดี๋ยวเลยครับ
ชื่อ
มองไม่เห็น
ชื่อ
นะ
ชื่อ
บี้เดอะสกา
อ๋อคือว่ามันคืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก่อนหน้านี้ถ่ายเปิดคลิปว่าแบบถ้าพี่มดดำทักใครก่อนแล้วคนนั้นจะโดนทำโทษโดนวิปครีม
ใช่
สุดท้ายหนุ่มบี้ก็โดนทำโทษซะเอง สนุกแน่ครับงานนี้ เราพักเล่นเกมสนุกสนุกไว้ก่อน แล้วบุกไปซอกแซกดูบ้านหลังใหม่ของหนุ่มบี้กันดีกว่าครับ
อ่า
นี่ตั้งครั้งที่เราที่เราไปบ้านคุณนั่นคือบ้านเช่า
ใช่ครับครั้งที่แล้วนั้นเป็นออฟฟิศด้วย
เอ้ยไม่ใช่ออฟฟิศ
ออฟฟิศด้วยแล้วเป็นบ้านด้วย
แล้วผมเมื่อ ใช่ตอนนั้นผมก็นอนที่นั่นครับพี่มดดำครับ
ใช่เพราะเราเคยไปบุกห้องคุณเลย
ใช่จำได้จำได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
สมัยไปดูแบบว่าการขุดบิตคอยใหม่ๆอ่ะ เมื่อก่อนคือไปเช่าเขาเขาเป็นสตูดิโอถ่ายเก่า
ใช่ครับ
คุณก็ไปเช่าแล้วก็ไปอาศัยที่
ใช่
ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตเลยป่ะ
ใช่ครับบ้านหลังแรกแล้วก็ซื้อด้วยครับอืมไม่สดครับนะผ่อนครับอือหือ
สดไหม โอ้ โอเค
เท่าไหร่ฮะหลังนี้
สามสิบสองครับ
สามสิบสองล้านกี่ชั้น
สี่ชั้นครับพี่มดดำ
โอ้
อือหือ
เรามีมีลิฟต์นะเธอเอา
แต่ย่านนี้ด้วยนะ
เออ
ย่านคุณมดดำมา
ย่านคุณมดดำนะย่าน
ย่านฉันเลย
เออย่านคุณมดเขาอุ้ย
<laughs> เออผมก็เพิ่งรู้ว่าพี่มดดำอยู่ไม่ไกลจากนี่
อยู่ตรงนี้อยู่นี่แล้วก็ตัวบ้านบ้านคุณ
ไม่ไกลไม่ไกล
ใช่
พจน์อานนท์เดิม
อ๋อ
เคยเจอพี่พศไหม
เคยเคยเห็นพี่นั่งรถกอล์ฟของโครงการผ่านไปอยู่เออครับ
อ่า อ่าอ่าเราเดินไปเที่ยวชมบ้าน
ดูมั้ย
ครับได้ครับอันนี้
เขาหน่อยไหมคุณมะ
มีลิฟต์
ฉัน
เออ
ค่าไฟเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ค่า
อยากรู้
ค่าไฟประมาณหมื่นสองครับประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้
เฮ้ย ไม่เยอะอ่ะทำไมอ่ะ
ครับอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ
อยู่คนเดียวครับ
อ้าว ไหนบอกมีลูกแล้ว
อ๋อมีมีครับลูกลูกอยู่ทางนู้น
ก็หมานั่นแหละใช่ไหม
มึงจะไป ไปไปพาเราเที่ยวชมดูหน่อยได้ไหมหรือ
ได้ครับไอ้ส่วนนี้ก็เป็นส่วนรองเท้าครับ
อ่ะเปิดดูหน่อยได้
อ่า
ชั้นชั้น
ไหม
ขอดูหน่อย
รองเท้า
เออมันดูมันลึกลับ
ใช่ครับ
โอเค
ซับซ้อน
เขาจะมีแบบอือฮึก็เป็นเก็บ
เฮ้ยคุณชอบทองอ่ะ
ชอบสีทอง
ใช่ชอบสีทองครับแต่มันก็แบบ ผมก็มีสีอื่นด้วยไม่ใช่มีแค่สีทองมันก็มีสองด้านด้วยครับด้านนี้ก็มีอีก
เออเออเจ๋งดีเนาะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออทำอย่างนี้ก็ดีเนาะมด
ทำงานอยู่กี่ปีถึงจะได้มีเงินซื้อบ้านสามสิบสองล้านเนี่ย
ผมเก็บเงินถ้าถ้าถ้าสตาร์ทตั้งแต่เริ่มทำคลิปคือดำก็ประมาณผมมาประมาณสิบสามปีแล้ว
เออ สิบสามปี
ใช่ครับ
อย่างที่ตอนนั้นเราเออคุยกับคุณจากไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูไหนหมาอยู่ตรงไหน
<laughs> ที่ตามมาดูพี่ดำ ด้านนี้ครับ
อ๋อทำเป็นบ้านให้เขาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ชิป
อุ้ยตายแล้ว
นี่ครับในห้องเขาอยู่นี่
อู้ทำเป็นบ้านเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับห้องเขา
อันนี้ส่วนต่อเติมป่ะ
มันจริงๆห้องนี้คือห้อง maid ครับ
อ่า
ห้อง maid แล้วเราก็แบบตกแต่งให้น้องเขาอยู่เขาก็ช่วยเราทำงานนะจริงๆแล้วพี่มดดำเขาก็มีช่องของเขาด้วย
อ๋อเหรอ หมาตัวนี้ก็มีช่องของเขาด้วย
ใช่ครับชื่อช่องสัตว์เอ๋ยครับ
แสดงว่าบ้านหลังนี้เขาก็มีโอกาสช่วยผ่อนด้วย
อ๋อแน่นอนครับ
ตัวไหนเป็นตัวที่ช่วยผ่อน
ทั้งคู่เลยฮะ
ตัวที่ทำเงินประมาณเท่าไหร่ละ
เฉลี่ยก็ประมาณแสนประมาณนี้ครับได้จำ
แสนกว่าบาทค่าบ้านได้เลยเนาะ
<laughs> ช่วยก็เป็นค่าอาหารเขาด้วยครับครับ
หมาตัวหนึ่งทำเงินได้เป็นแสน
ใช่ครับ
อู้ตายแล้ว
ครับ
เหรอฉันต้องฝึกรักสัตว์ตอนนี้ยังจะทันอยู่ป่ะเนี่ย
ครับ <laughs> ทันครับ
ไม่พวกเราเข้าไปไม่ได้เราเราสามคนมันแน่น
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้แม่นี่ขึ้นลิฟต์อู้ตายแล้วหมาอู้ตายแล้วหมา
ปะแต่ขึ้นลิฟต์ขึ้นได้นะ
อ่าฮะ
ดูท่ามดดำดิ
เอ้าพี่มดดำกลัวหมาเหรอ
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ชอบสัตว์
พา พาน้องพาน้องไปเก็บก่อน
ท่ามดดำกลัวหมาแบบเซ็กซี่มากเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะให้ให้คิดคอนเทนต์ให้หน่อยเผื่อลูกจะแบบสร้างรายได้ให้
ได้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  เดี๋ยว
ป่ะ
ฉันบ้าง
วันนี้เราทีม content creator อยู่แล้วครับ
เออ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 ดีดีดี
อ่าอ่า ป่ะเราขอขึ้นข้างบนหน่อย
ไปชั้นสองครับเชิญเลยครับเชิญ
ปะ เขามีกล้องอยู่นี่
อยู่ติดลิฟต์ไปหน่อยที่บ้านที่บ้านแกติดลิฟต์เนี่ย
ไม่ไม่ได้ติดตังหมด
ฉันติดเลย ฉันติดละสอง
ต้องติดนะ
ติดสิพ่อไง่
ใช ใครกด
แล้วมันจะ
ไม่กดแค่นะ
แปด
จริงปะเนี่ย
ให้เราเริ่มทำแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
ขนาดพูดภาษาคนยังแหกคนฟังไม่รู้เรื่องแล้วถ้าสมมติไปพูดกันสิบใครจะฟังรู้เรื่อง
ซี เจ Supermarket
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ